สวัสดีครับคลิปนี้มาชม สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธาน พระองค์นี้นะครับ เปิดราคาไว้ที่ 50,000 บาทนะครับ สำหรับใครสนใจก็ทักมา สอบถามได้นะครับ ทักมาสอบถามได้ เราเปิดขายในราคาแบ่งปันนะครับ ในราคาที่จับต้องได้ ไม่ได้ขายแพงมากครับเนื่องด้วยเราก็มีอยู่หลายองค์ครับ ทีแรกก็ว่าจะเก็บไว้ใช้ครับพอมีหลายองค์ก็ใช้ไม่ไหวนะครับ ใช้ไม่หมด ก็นำมาแบ่งปันให้ คนที่สำหรับ อยากได้พระ ที่เนื้อหาถึงยุคจริง ๆ นะครับ ที่ท่านสร้างจริง ๆ นะครับ